บัดดีจ้าพี่น้อง ยายมาขึ้นมาเบิ่งเกาลัด มาเจอเห็ดเผิงพี่น้อง มาเจอเห็ดเผิงอยู่เทิงภู ยายเฮ็ดวิดีโอได้บ่น้อเนาะ ได้เอาเป็นของขวัญกะตาจักดอกขึ้นอันนี้บ่ได้เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง อยู่เทิงภูพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวว่ายายสิพ้ออีหยังแหน่พี่น้องถามมาลุ้นพี่น้อง โคกป่าเกาลัดแม่พี่น้อง เนี่ยเห็ดเกาลัดเพิ่นบานแล้วเอาบ่ได้พี่น้อง เบิ่ง โอ้ยเมียพี่น้อง ปีนขึ้นมาเทิงๆ แห้งแห้ง แห้งอีหลีเด้เห็ดอันขาวๆอันตะปูอันใหญ่ๆแหมพี่น้อง ถ้าแก่แล้วเพิ่นสิมีควันดำๆออกนั่น หลายหลายอยู่เทิงๆยายขี้คร้านปีนไปเอ้ยเมีย เนี่ยเห็ดตะปูแบบเนี้ยพี่น้อง เดี๋ยวยายสิพาไปเก็บเกาลัดหลายหลายเฮ้ยแม่นเห็ดเพิ่นออกแล้วเพิ่นว่ายแล้วบ่รู้เห็ดเกาลัด อยู่เทิงภูเขาพี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยวเขา จังไรก็ออกแล้วว่ายแล้วยายคิดว่ายายบ่ได้มา เห็นบ่ นี่ เบิด เห็นบ่ดอกแก่ๆเพิ่นเฮ็ดเกาลัดพี่น้องนี่ นี่ เพิ่นสิว่ายแล้วล่ะยายว่าเบิดเวลาเพิ่นแล้ว พ้อกันอีกป่าเกาลัดจ้าพี่น้องบ๊ายบาย